สวัสดีครับปาโกสุริโยบันทาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับ เที่ยงกว่าๆแล้วครับ สิบ่ายโมงแล้วครับพี่น้องครับปาโกมาเบิ่งความพร้อมความเพียงของเวทีครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ สำหรับรถบัสได้ที่จอดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ จอดได้เรียบร้อยแล้วครับสามคันสามบัสครับ ตอนนี้ทีมงานจอ แอล อี ดี ครับทีมงานฉากครับกำลังขึ้นครับพี่น้องครับ สถานที่จัดงานโอ้สุดยอดดีพี่น้องเลยครับ เป็นเดินปูนครับ เดินปูนอย่างสวยงามเลยครับ เดินปูนอย่างสวยงามเลยครับ ตอนนี้เพิ่นกำลัง ล้อมสังกะสีครับพี่น้องครับ ผมยังบ่ทันได้รายละเอียดว่างานเพิ่น เป็นงาน ของอะไรครับพี่น้องครับเดี๋ยว หาผู้ คุยผู้สอบถามก่อนครับ นี่ครับผม นี่ครับโอ้ติดเขาดิพี่น้องครับบรรยากาศดีเหลือเกิน ติดภูครับ ติดภูสวยงามครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับตอนนี้ไม่มีฝนนี่ครับ แต่มื้อเช้าส่งสิตกแต่วันนี้ไม่มีฝน อากาศปลอดโปร่งครับค่อนข้างจะ เย็นแน่จักหน่อยอบเอาน้ำแน่จักหน่อยครับ นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานจอ แอล อี ดี เฮากำลังขึ้นแล้วครับขึ้นพร้อมกันกับฉากแล้วครับพี่น้องครับ ขึ้นพร้อมกันกับฉากแล้ว ครับ สำหรับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่ครับสถานการณ์ตอนนี้ครับ ห้านค้าห้านขายก็โอ้เยอะแยะครับห้านเครื่องดื่มครับ ตอนนี้ อืม
มีอะไรไหมพี่
ไม่มีครับทุกอย่างเรียบร้อยไปดูในห้องไฟแล้ว
โอเคดูให้ความเรียบร้อยหน่อย
เรียบร้อยครับผม
<laughs> ครับพี่น้องครับ
ปลั๊กปลั๊กมีพัดลมไหม
เรียบร้อยเสือเรียบร้อยเรียบร้อยครับก็รอปลั๊กเขายังไม่ไปว่ามีปลั๊กเท่าไหร่ปลั๊กต่อปลั๊กพวกมีครับ ก็มีครับ เพราะว่าผมไม่กล้ายืม
ผู้จัดครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวไปเยือนพี่อาร์มากี่โมง พี่อาร์มากี่โมง
ทีมผู้จัดกัน ทีมงาน เอา มาหอดจอดถึงถึงทีมรถบัสถึงทีม อันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับผม ขออนุญาตสอบถามครับ
ครับผมว่าไง
ว่างานนี้เป็นงาน
เป็นงานขอบคุณเกษตรกรนะครับชาวบ้านว่าเท่าแล้วก็ภูแลนคาตำบลภูแลนคาตำบลชีบนนะครับแล้วก็ใกล้เคียง
โอ้ โอ้ครับผม ครับผม
นะครับจากร้านรุ่งเกษตรทรัพย์แลนคานะครับจัดเป็นงานขอบคุณพี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอบ้านเข้า
เนี่ย
นะครับที่ให้การสนับสนุนทางร้านด้วยมาอย่างดี
บ้านเข้า
ก็วันนี้เลยจัดสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
โอ้สุดยอด
นะครับมาที่ลานปูนนะครับ ตลาดนัดบ้านว่าเท่าสามแยกว่าเท่า
โอ้
มาเจอกันได้นะครับ
ครับผม
ค่าบัตร แปดสิบบาทเอง
โอ้ สุดยอดจริง
นะครับค่าบัตรแค่
ๆ
แปดสิบบาท
บ่แม่นแปดสิบ บาท มีรางวัลนำบ่เนี่ย
อ่าแปดสิบบาทเข้ามาจะมาเจอบูธของบริษัทปุ๋ยบริษัทยานะครับ เข้ามา add เพจของทางร้านก็จะได้เสื้อเป็นของตอบแทน
อืมมีเสื้อให้นำพี่น้อง
นะครับมีเสื้อยืดมีกระเป๋าแจก หรือมีอาจจะมีของสมนาคุณที่แต่ละบูธจะมีการเล่นเกมแต่ละแต่ละบูธ
ครับครับครับผม แล้วงานนี้ สอดแจ้งบ่
งานนี้ถึงเช้าครับ
โอ้ สอดแจ้งจ่างป่างพี่น้องครับ
นะครับตั้งแต่สามทุ่มนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น จนถึง ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ สิบสาม นะครับของวันที
แหม สุด่ยอด
สิบสาม ธันวาคมเลย
โอ
นะครั้ บ เราแสดงตั้งแต่วันที่ สามทุ่มวันที่ สิบสอง จนถึง หกโมงเช้าของวันที่ สิบสาม เลย
อืมแจ๋ว
นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ดูไลฟ์ดูชมอยู่นะครับ
ครับผม
อ่าเชิญชวนนะครับ มาค่าบัตรเพียงแค่ แปดสิบบาทเอง เข้าบัตรเข้างานมาก็มีของแลก
ถือว่าสุดๆถือว่าถูก
นะครับมีของกินภายในงานนะครับ ของของอาหารเครื่องดื่มภายในงานนะครับนะครับอ่าไว้รับรองแน่นอน
โอ
นะครับ สาว้น้อยลำเพลินโชว์นะครับ กับทางทีมงานครอบครัวรุ่งเกษตร
โอ
นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
้ อันนี้ อันนี้เสียงจากผู้จัดการหรือเจ้าของงาน่เลย
อาผมเป็นอ่ารองนะครับรองอ่าควบคุมดูแลงานนะครับก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
รอง อืม ครับ อ๋อ ยืนยัน
เดี๋ยวเราก็เจอกันบนเวทีอีกอีกทีหนึ่ง
<laughs> ยืนยัน confirm ครับงานนี้แปด
นะครับ ยืนยัน confirm นะครับ ซอดแจ้งแน่นอนครับ
สิบบาทสอดแจ้งครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ป๋าโก้ เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องเจอกันครับ
ครับ
บ้านเขาเนาะ อำเภอเนาะ
อ่าตำบลภูแลนคาอำเภอบ้านเข้า
เอ่อ อำเภอบ้านเข้า
นะครับมันอ่าตำบลภูแลนคาจะอยู่ห่างจากอำเภอบ้านเข้าประมาณ
ชัยภูมิ
ยี่สิบ กิโล
อื
นะครับ มันก็เลยจะเราอยากจะสร้างที่นี่ให้เป็นแลนด์มาร์คเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับนะครับ
ม
ในวันข้างหน้าเราจะพัฒนาภูแลนคาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยให้ได้ จังหวัดชัยภูมิให้ได้
อื
นะครับก็อย่างน้อยก็ขอฝากแฟนคลับสาวน้อยลำแพลำเพลินโชว์นะครับ
ม ใช่ครับผมใช่
นะครับ มาลองมาท่องเที่ยวดูที่อำเภอตำบลภูแลนคา
ครับผมเคยแต่ได้ยิน
นะครับ อากาศดีแน่นอนครับ ตอนนี้อากาศเย็นแน่นอนกลางคืนอากาศเย็นแน่นอนครับ
<chuckles> เย็น ๆนะกลางคืนน่าจะเย็นสบายด้วยครับผม
นะครับก็ยังไงก็ขอฝากแฟนคลับของคุณพ่อนะครับ
ครับผม ป๋าโก้ครับผม
อ่าป๋าโก้นะครับ ฝากแฟนคลับป๋าโก้นะครับ
ครับครับผมผู้ติดตามก็
มาชมด้วยกัน
ห้าหมื่น เกือบ ห้าหมื่นแล้ว
โอ้ห้าหมื่นนะครับ
ครับผม
มาเที่ยวสักห้าพันผมก็ยินดีแล้วครับ
<laughs> อันนี้เราไม่มีบัตรล่วงหน้าเนาะ
อ่ามีบัตรสำหรับอ่าลูกค้าที่เป็นอ่า เอฟ ซี ของทางร้านรุ่งเกษตรทรัพย์แลนคานะครับ
โอ้
ส่วนหน้างานก็จะเป็นอาจจะเป็นพวกที่สัญจรผ่านไปผ่านมา หรือเป็น
โอ
เอฟ ซีของป๋าโก้
้ ครับผม
นะครับ ที่มาซื้อก็เพียงแค่แปดสิบบาทเอง
ครับผม โอ้แล้วลูกค้าเฉพาะอันนี้กี่
ดูแปดสิบบาท
กี่ใบแล้วครับที่แจกไป
ลูกค้าแจกไปประมาณแปดร้อยใบแล้วครับ
โอ้ แปดร้อย อ้าว พี่น้องยังเหลือเยอะครับ บ่แม่นเพิ่นแจกไป ห้าพัน ใบเดะ
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับป๋าโก้นะครับมาเที่ยวกันเอาสักสิบเปอร์เซ็นต์ของแฟนคลับก็พอครับผม
ครับผมครับผม ครับครับโอเคครับขอบคุณผู้จัดการครับพี่น้องครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับนี่คือคำยืนยันจากครับผู้จัดการเพิ่นแหละครับ ผมเอาบัดนี้ป๋าโก้สิพามาเบิ่งเวทีตัว ครับนี่ครับ มาเบิ่งเวที ครับ จอ แอล อี ดี กำลังขึ้นครับพี่น้องครับ จอ แอล อี ดี กำลังขึ้น ล้ำสมัยครับพี่น้องครับ ฤดูกาลนี้ครับทั้งวงหนึ่งวงสองครับ ใส่รถ เงียบรถเครนนะครับ ยกจอ แอล อี ดี ครับ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆพี่น้องครับ ฉากขึ้นแล้วครับ จอขึ้นแล้วครับ รับรองมื้อนี้ม่วนซื่นโฮแซวแน่ครับ อ่าครับเริ่มต้นครับการแสดงอ่าครับประมาณสามทุ่มเนาะลั่นแต่ว่าอาจอาจจะก่อนนั้นอาจจะมีครับ การ sound check หรือว่าการทดสอบเสียงครับพี่น้องครับ จัดหนักจัดเต็มครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับมื้อนี้ครับสถานที่บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ สอดแจ้งจ้างปางพี่น้องนี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศบรรยากาศครับบริเวณจัดงานครับ บริเวณจัดงาน จังได้ก็ฝากครับกดติดตามป๋าโก้นี่เด้อครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับ หนึ่งในครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับป๋าโก้ครับ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับเอา ติดตามได้ครับกด ไลค์กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อสิบ่พลาดคลิป ครับอัปเดตสถานการณ์ครับชั่วโมงต่อชั่วโมงครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าโฆษณาอย่าขามเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้าสวัสดีครับ